ครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงรุ่นนี้นะครับ <coughs> ระบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์นะครับ อาการถังเขย่านะครับ ปั่นหมาดไม่จบนะครับพอปั่นหมาดไปนะครับถังเขย่ามีสองอาการนะครับเบื้องต้นนะครับ มันจะมาจากสปริงโช้คนะครับตอนนี้ผมได้ไปเปลี่ยนสปริงโช้คนะครับสปริงโช้คมันหลวมเนื่องจากว่ามัน <coughs> ถูกจระบีหรือว่ามันหละหลวมแล้วนะครับถ้าเราจะแก้ไขก็ได้อยู่นะครับ ผมแก้ไขได้นะครับ แต่เจ้าของบอกว่าให้เปลี่ยนใหม่นะครับ <coughs> ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ หลังจากเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับถังยังเขย่าอยู่นะครับ เราต้องไปตั้งคลัตช์ข้างล่างให้ได้ขนาดของมันนะครับ อันนี้เกิดมาจากสปริงโช้คหลวมแล้วก็คลัตช์ห่างครับ หลังจากที่เปลี่ยนสปริงโช้คแล้วนะครับ เราก็ต้องไปตั้งคลัตช์ใหม่นะครับวิธีตั้งคลัตช์นะครับ วิธีตั้งคลัตช์ก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับหนึ่งนะครับให้ดัดปลายก้านเบรกตัวนี้ครับ ให้มันเอียงมาข้างหน้านะครับเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ให้มันเอียงมาข้างหน้านะครับ หรือว่าเราจะหาอะไรมาลองนะครับ หาอะไรมาลองตรงนี้นะครับ <coughs> ฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เดนน้ำดึงได้จังหวะของมันนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันห่างแบบนี้นะครับ เราสามารถตั้งได้สองอย่างนะครับหนึ่งคือดัดปลายเหล็กตัวนี้ครับเดี๋ยวนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับให้มันเอียงมาข้างหน้านะครับเพราะตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้ครับมันเอียงมาด้านหลังนะครับ เนื่องจากว่ามันถูกเดนน้ำดึงมาเป็นระยะเวลานาน <coughs> มันก็เลยทำให้คลัตช์ห่าง มันเกิดการเขย่าได้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนสปริงโช้คแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องมาหาอะไรมาลองเห็นไหมครับ ลองตรงที่มันห่างนี่นะครับเนี่ยครับ ให้มันได้ขนาดของมันนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ